Happy New Year.
Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะคะ พี่น้องยายตุ๋ยก็พาพ่อใหญ่มานั่งดูกระรอกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาอวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนๆก็แล้วแต่นะคะ ก็คือพี่น้องทุกท่านเลยค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งไหนก็ขอให้ได้ดังใจหวังนะคะ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะ ยายตุ๋ยก็ถือโอกาสนี้นะคะ ขอบคุณ FC แล้วก็เพื่อนฝูง ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชม วิดีโอของยายตุ๋ย ถ้าไม่มีท่านเหล่านี้ก็คือยายตุ๋ยก็คงมาไม่ถึงป่านนี้นะคะ ก็คือมีผู้ติดตามก็ 4,000 กว่าแล้วนะคะ แล้วก็ ยายตุ๋ยก็มีรายได้เข้ามา บ้างแต่ไม่เยอะค่ะ อันนั้นก็คือมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นกำลังใจ แต่ที่หลักๆที่ได้ทำก็คือ พ่อใหญ่ก็มีความสุขในการที่แกได้ทำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่มาทำวิดีโอมาทำ YouTube ยายตุ๋ยเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าเราได้เพื่อนพี่น้อง
Big one on the thing.
<laughs> พ่อใหญ่ก็นั่งดูกระรอกไปด้วยพี่น้องจ๋า แกบอกว่าตัวใหญ่มากนั่งอยู่ตรงแท้งน้ำมัน <laughs> มาทำ YouTube นะคะ ยายตุ๋ยก็ได้รายได้เข้ามา แต่มันไม่ใช่รายได้ที่เยอะนะคะ ก็ต้องเข้าใจว่าช่องเราไม่ใช่ช่องใหญ่เนาะ คือคนที่ทำช่องใหญ่ๆเขาก็รายได้เขาก็ดีอย่างนั้น นั่นก็คือมันก็เป็นสิ่งที่ น่าชื่นชมนะคะ แต่ยายตุ๋ยก็มีความสุขที่ได้ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆกับพ่อใหญ่ก่อนที่จะมาทำวิดีโอพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยก็คุยกับพ่อใหญ่ แกบอกว่าแกโชคดีมากๆเลยที่แกสามารถที่จะได้ฉลองปีใหม่อีกปีหนึ่ง <laughs> แกบอกอย่างนี้นะพี่น้องเพราะว่าแกพูดกับยายตุ๋ยอยู่ตลอดเวลา บอกว่า ชีวิตของแกก็คือเหมือนอยู่บนเส้นด้ายตอนนี้ ไม่รู้แกจะได้ ฉลองปีใหม่ ปี 2023 กับเขาหรือเปล่าตุ๋ยก็บอกว่าเธออย่าไปคิดอย่างนั้นสิ เพราะว่าตอนนี้เธอแค่เดินไม่ได้แค่นั้นนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเธอ ก็เหมือนปกติ เธอยังมีฉันอยู่ แล้วก็มีพี่น้อง FC ที่คอยให้กำลังใจเธออยู่ แกบอกว่าแกมีความสุขนะพี่น้อง แกมีความสุขแล้วก็ แกพยายามที่จะสู้ต่อไป แกก็บอกว่าบางครั้ง การที่มาทำ YouTube เราได้เพื่อน เราได้คนคุยนะพี่น้องจากที่ยายตุ๋ยไม่รู้จักใครเลยยายตุ๋ยก็สามารถที่จะได้พูดคุย กับเพื่อน อยู่คนละที่เลยนะพี่น้องข้ามทวีปเลย เราก็ยังได้คุยกัน พูดคุยกันเหมือนรู้จักกันมา หลายสิบปีพี่น้องจ๋าก็คือมันมีความสุขมากๆเลยยายตุ๋ยคิดว่าหลายๆคนก็คงจะมีโมเมนต์แบบนี้นะพี่น้องเราได้คุยกันแลกเปลี่ยนความรู้ ได้ ปรึกษาหารือในบางสิ่งบางอย่าง เหมือนเรา เป็นพี่เป็นน้องกัน ให้ความเห็นอกเห็นใจให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ยายตุ๋ยคิดว่ามันคุ้มมากๆมันคุ้มจริงๆพี่น้องจ๋าและยายตุ๋ยก็อยากจะให้กำลังใจ พี่น้องที่กำลังทำช่องทุกวันนี้นะคะพี่น้องจ๋าก็คือ ก็สู้ๆต่อไปนะคะก็พยายามปรับปรุงก็พยายามสู้ต่อไป แล้วก็พี่น้อง ท่านไหนที่ทำ ดีอยู่แล้วก็ขอให้ เฮงๆปังๆนะคะพี่น้องจ๋า ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็นี่แหละยายตุ๋ยก็อยากจะมาขอบคุณแล้วก็อยากจะมาบอกความในใจก็คือความในใจก็คือ อยากจะมาบอกอย่างที่ยายตุ๋ยพูดไปว่ายายตุ๋ยมีความสุขกับที่ยายตุ๋ยได้ทำพ่อใหญ่ก็ happy แล้วพ่อใหญ่ก็พูดกับยายตุ๋ยก่อนที่ยายตุ๋ยจะมานั่งทำวิดีโอนี้ยายตุ๋ยก็ได้คุยกับแกเนาะ แกก็บอกว่าแกขอบคุณมากๆที่ให้ฉันได้อยู่ในส่วนหนึ่งกับวิดีโอของเธอ แล้วแกก็บอกว่าแกมีความสุขมากที่แกสามารถที่จะได้ฉลองปีใหม่อีกปีหนึ่งก็คือแกบอกว่าชีวิตของแกเขาดาวพี่น้อง <laughs> แกบอกว่าแกไม่คิดว่าแกจะได้มีชีวิตรอดอยู่มาจนถึงทุกวันนี้อันนี้ก็คือเป็นคำพูดของแกเนาะยายตุ๋ยก็เล่าให้แกฟังถึงพี่น้อง FC ทุกท่านที่เป็นห่วงแกก็ขอบคุณมานะคะก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะพี่น้องยายตุ๋ยก็จะมาพูดแค่นี้เนาะแล้วก็จะให้พ่อใหญ่ ดูกระรอกของแกกระรอกมาเยอะเลยพี่น้องวันนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆแล้วก็ยายตุ๋ยเอาอาหารออกไปวางไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็คงมา ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะขอให้พี่น้องทุกท่านจง มีแต่ความสุขนะคะที่หลายๆคนก็ยังฉลองปีใหม่กันอยู่นะคะก็ขอให้ มีความสุขรื่นเริงกันนะคะแล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ <laughs> ผู้ใหญ่บอกสวัสดีครับแล้ว <laughs>